กลับมาแล้วนะครับ What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมาส่องรองเท้าวง kpop เกาหลีนะครับ ENHYPEN นั่นเองนะครับ เป็น Dance Practice ของเพลง Blessed-Cursed นะครับผมน่าจะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของวงนี้นะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มดูกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปส่องรองเท้าแบบนี้นะครับ กดไลค์มาก่อนเลยนะครับ คนละ1ทีนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้กดติดตามข้างล่างเลยนะครับ ขอบคุณมากทุกคน ENHYPEN นะครับ อ่านผิดขออภัยนะ ENHYPEN บอยแบนด์น้องใหม่สุดปังนะครับ จากรายการ Survival ชื่อดัง I-Land นั่นเองนะครับ ผมรู้ไหม ผมเคยดูไหม ไม่เคยดูนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่หาเจอในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ ENHYPEN นะครับ ยังไงรายงานตัวข้างล่างเลยนะครับ ผมสมาชิกมีทั้งหมด 7 คนนะครับ จองวอน เจ เจค นิกกี้ ฮีซึง ซองฮุน ซอนอูนะครับ วง ENHYPEN อยู่ค่าย Believe Lab นั่นเองนะครับ วันนี้มาส่อง Dance Practice เพลง Blessed-Cursed นะครับผมก็ฟังเมื่อกี้แล้วนะครับ ตอนหาข้อมูลก็โอ้โหดนตรีมันใช้ได้นะครับ โยกกันแทบหัวหลุดเลยนะครับ มีความเป็นฮิปฮอป trap ผสมกีตาร์ไฟฟ้านะครับจะร็อกร็อกร็อกหน่อยนะ โอ้โห มันจริง ๆ นะครับ ส่วนความสามารถของน้องๆนะครับไม่ต้องพูดถึงเลย ทุกคนเต้นเก่งมากๆนะครับ จังหวะเป๊ะนะครับท่าชัดทั้งเพลงเลยนะครับผมสุดยอดนะครับ ENHYPEN มาเริ่มจาก member คนแรกกันเลยนะครับฮีซึงนั่นเองนะครับ ผมสีชมพูนะครับนี่น้องเขาย้อมผมกัดผมสีชมพูนะครับ ใส่เสื้อลายขวางนะครับ ผมกางเกงสีเทานั่นเองนะครับ รองเท้าของที่ซึงฮีใส่มาเต้นในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าสังเกตง่าย ๆนะครับ เพราะว่าจุดเด่นเนี่ยรองเท้าเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มีswoosh สีดำนะครับ แล้วก็โมเดลนี้เนี่ยเป็นโมเดลสุดยอดคลาสสิกของรองเท้าไนกี้นะครับ นั่นก็คือ Air Jordan 1 Court Purple นั่นเองนะครับผมนี่ครับสังเกตนะครับ พอหันข้างมาเราจะเห็นชัดหมดเลยนะครับว่า toe box เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับ ankle strap heel counter ก็เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มี swoosh สีดำนะครับผมก็เป็น OG blocking เป็นรองเท้าที่ออกมาในต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต้นปีที่ผ่านมาไปถึง 2021 เนาะต้นปีที่แล้วนะครับ ต้นปีที่แล้วที่ผ่านมานะว่าเป็นรองเท้าอีกสีหนึ่งที่ underrated มากๆนะครับผมตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยไม่มีคนสนใจเลยนะครับ ขายเททิ้งกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า OG blocking swoosh สีดำด้วยครับ ใส่ง่าย match เสื้อผ้าได้กว้างมากๆนะครับ member คนต่อมานะครับที่เราจะไปส่องกันก็คือ J นั่นเองนะครับผมใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ varsity jacket แขนสีขาวนะครับ ตัวสีน้ำเงินเนาะใส่กางเกง Chrome Hearts Levi's นะครับที่เป็นรูปไม้กางเขนเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ก็แพงมากๆเลยนะครับผมรองเท้าที่เจใส่ในวันนี้นะครับผมก็เป็นรองเท้าโมเดล Air Jordan 1 นะครับ แต่ดูยากนิดนึงนะ เพราะว่ากางเกงยีนที่เจใส่นะครับ มันค่อนข้างปิดตัวรองเท้าอยู่ตลอดนะครับ แต่ก็มีอยู่จังหวะหนึ่งนะฮะ สังเกตนะครับ นาทีที่ 1.08 นะครับ น้องเขาเนี่ยซอยเท้านะครับ แล้วกางเกงเนี่ยขากางเกงมันเพเยอขึ้นมา พักอยู่บนตัวรองเท้าพอดีนะทำให้ผมเห็นสีทั้งหมดของรองเท้า Air Jordan 1 คู่นี้ครับ นั่นก็คือ Nike Air Jordan 1 Vault Gold นะครับผมชัดๆเลยนะครับ ด้านหน้า toe box เนี่ยเป็นสีขาวดำเนาะ swoosh สีดำนะครับ แต่ heel counter นะครับจะเป็นสีแบบออกทองทองส้มๆนะครับ ส่วน ankle strap ที่ซ่อนอยู่ในกางเกงยีนเนี่ยพอมันเพเยอมาเนี่ยก็ชัดเจนเลยครับเป็นสีแบบเขียวนีออนนะฮะตรง ankle strap นะครับ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า underrated เช่นกันนะครับ ด้วยสีที่มันตัดกันอย่างไม่ลงตัวนะครับ สีทองกับสีเขียวนีออนเนี่ย แล้วอยู่บน Air Jordan 1 ที่swoosh สีดำนะครับ หลายๆคนก็รู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็มองผ่านไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ราคาก็น่าจะขึ้นนิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าเวลาผ่านไปเนี่ย พอกลับมาดูมันก็ยิ่งสวยเนาะแล้วเห็นแบบน้องๆ K-pop ใส่กันเนี่ยราคามันก็อาจจะ value อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่ะคู่นี้ก็ชัดเจน 100%นะครับ เวลาเห็นเต็มๆก็มั่นใจเลยว่าจะเป็นคู่นี้นะครับ โอเค ไปส่องกันต่อนะครับ คนที่ 3 นะครับ จองวอนนะครับ ก็น้องเขาผมนี่จะออกแบบสีน้ำเงินเนาะน่าจะย้อมแบบน้ำเงินเข้มๆมานะครับ ใส่เป็นแจ็คเก็ตแบบ full zip นะครับ แต่ไม่ได้รูดซิปนะครับ ข้างในเป็นเสื้อยืดกราฟิกดำนั่นเองนะครับ ส่วนกางเกงที่ใส่มาเป็นกางเกงแบบออกสบายๆสีครีมนะครับหลวมๆเนาะรองเท้าก็ <laughs> คู่นี้เอาบอกเลยว่าง่ายที่สุดในคลิปนี้เลยนะ เป็นรองเท้าสีขาวครับโมเดลยอดฮิตอีกคู่หนึ่งของทาง Nike นะครับ นั่นก็คืออะไรครับ Nike Air Force One สีขาวนั่นเองนะครับผมรองเท้ายาสามัญประจำบ้านเลยนะครับคนไทยก็ชอบใส่ครับเกาหลีก็ชื่นชอบเช่นกันนะครับจองวอนนะครับกับ Air Force One ง่ายๆเลย สบายๆฮะชิลๆคนต่อมานะครับ ใครเอ่ยซองฮูนั่นเองนะครับ ผมสีเทาๆควันบุหรี่เลยนะครับ ใส่แจ็คเก็ต full zip เช่นกันนะครับ แต่รูดซิปขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ เสื้อยืดสีเทาด้านในนะครับ แล้วก็ใส่cargo pants สีดำนะฮะรองเท้าอะไรเอ่ย Air Jordan 1 อีกแล้วใช่ไหมโมเดลนี้ดูง่ายนะครับ เพราะมันคลาสสิก ใครที่แบบเล่นรองเท้า sneakerhead เนี่ยดูยังไงก็ดูออกนะครับว่าเป็น Air Jordan 1 ครับ แต่สีอะไรนั่นเดี๋ยวมาดูนะครับ จุดสังเกตของมันนะฮะ มันจะเป็นรองเท้าที่ออกไปทางสีเลือดหมูนะครับเบอร์แกนดี้นะครับบวกกับ swoosh ที่เป็นสีเงินเงินนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะที่น้องเขาเปิด ด้านข้างตัวรองเท้าให้เราเห็นนะครับ จะเห็นเลยว่า swoosh จะเป็นสีเงินนะฮะ คู่นี้เป็นคู่ที่ผมเคยรีวิวแล้ว เคยผ่านตาเคยจับมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ Air Jordan 1 Bordeaux นั่นเองนะครับผมเป็นไงเป็นคู่ที่แบบหลายๆคน pass ข้ามกันหมดเลยนะครับ ไม่ชอบเกลียดสีนี้มากๆนะเป็นไงฮะ พออยู่บนเท้าของน้องๆ ENHYPEN เนี่ยโอ้โหดูแพงดูแบบหน้าใสขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละฮะ คู่นี้นะครับปกติเนี่ยตัว default เนี่ยเชือกรองเท้าที่ให้มากับตัว Air Jordan 1 Bordeaux เนี่ยจะเป็นเชือกสีเลือดหมูนะครับ เป็นสีแบบแดงเลือดหมูเนาะแต่น้องซองฮูนนะครับเขาได้เปลี่ยนเชือกสำรองออกมาใช้เนาะเป็นเชือกสีขาวนะครับทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยด้านบนเนี่ยจะดูสว่างมากขึ้นนะครับทำให้ match เสื้อผ้าได้กว้างขึ้นนะครับ match กับทรงผมของเขาที่เป็นสีเทาก็ได้นะครับสีมันสว่างมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับถ้าใส่กับเป็นเชือกสีเลือดหมูรองเท้ามันก็จะเป็นสีสันเยอะเกินไปนะครับนี่ก็คือเทคนิคในการเลือกเชือกรองเท้านะครับในการ match เสื้อผ้าทั้งหมดนะครับส่องมาครึ่งทางแล้วนะครับไปกันต่อเลยแล้วกันน้องกับนิกินะครับ NIKI คนนี้น่าจะเป็นสัญชาติญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะว่าดูข้อมูลผ่านๆมานะครับผมนิกินะครับใส่เป็นแจ็คเก็ตผ้าล่มนะครับเป็นสีดำเนาะด้านซับในสีส้มนะครับผมซึ่งกางเกงเนี่ยก็จะมีเส้นเป็นเส้นสีขาวนะครับบนกางเกงสีดำนะครับผมคู่นี้เนี่ยที่นิกิใส่นะครับจะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าเป็นรองเท้าแบบ all black นะครับแต่มันก็มีจุดสังเกตที่ทำให้ผมรู้เลยว่านิกิเนี่ยใส่แบรนด์อะไรนะครับเมื่อเราดูกันดีๆนะครับด้านในของตัวรองเท้านิกิเนี่ยจะมีลูกศรที่เป็นจะมีสัญลักษณ์ลูกศรกากบาทอยู่นะครับทำให้ผมรู้เลยว่าน่าจะเป็นแบรนด์ Off White นะครับแล้วผมก็เลย track ไปเรื่อยๆ track ไปเรื่อยๆนะครับจนเจอนะครับว่ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรองเท้า Off White 3.0 Off Court Sneakers นั่นเองนะครับเป็นรองเท้าสีดำแล้วก็เป็น canvas ด้วยนะเป็นผ้าดิบสีดำนะครับโลโก้ข้างนอกเนี่ยจะเป็นแถบเล็กๆเขียนเอาไว้ว่า Off White นะครับส่วนที่ โลโก้ลูกศรชี้กากบาทเนี่ยจะอยู่ด้านในซ่อนอยู่นะครับสีขาวเนาะคู่นี้ก็สุดยอดนะครับมาดูนาทีที่57นะครับจะเห็นเลยว่าน้องเขาแบบเปิดด้านข้างเนี่ยพอเปิดด้านข้างปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าด้านในจะมีลูกศรอยู่เห็นไหมครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ รู้เลยฮะกากบาทแบบนี้ Off White แน่นอนนะครับทำให้ผม track เจอรองเท้าคู่นี้นั่นเองครับมาฮะ2 member คนต่อไปกันนะครับก็คือซอนอูนะครับเป็นคนเดียวในคลิปเลยนะครับในวงที่ใส่เสื้อสีขาวนะครับเป็นแขนยาวนะครับกางเกงสีดำสแล็กสบายๆเลยนะครับผมรองเท้าที่ใส่มานะครับถามว่าดูยากไหมก็ยากนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีข้อมูลในหัวไม่เคยจับรองเท้าไม่เคยสังเกตรองเท้ามาก่อนยากมากๆนะครับรองเท้าที่ซอนอูใส่นะครับเป็น Converse แน่ๆนะครับเพราะว่าด้านในตัวรองเท้ามีโลโก้กลมๆนะครับที่เป็นโลโก้ดาวของ Converse นะฮะแต่ สิ่งที่ผมต้องรู้ต่อมาคือรุ่นอะไรนะฮะ บอกเลยว่าถ้าเป็น Converse ข้อสูงเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่รุ่นนะครับ แต่ผมดูออกว่าคู่นี้คือ Chuck 70 นะครับ ไม่ใช่ Chuck Taylor All Star ธรรมดานะครับ ดูกันที่จุดตรงนี้นะครับ Chuck Taylor ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีลายเส้นที่โผล่มาด้านหน้าตัวรองเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ทุกคน เป็นเหมือนการแบบเลคเชอร์ทุกคนดูรองเท้าออกกันเลยนะ ตัว Chuck Taylor ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีเชือกกันข้างเท้านะครับโผล่มาด้านข้างนะแต่ตัวที่ซอนอูใส่เนี่ยตัวนี้เป็น Chuck 70 นะครับเป็นตัวคลาสสิกเลย จะมีการเดินเส้นนะครับ อยู่ที่ขอบรองเท้าเพิ่มขึ้นมา 1 จุดนะครับทำให้คู่นี้นะครับเป็น Chuck 70 100%นะครับและพอผมส่องไปส่องมาเนี่ยดูประมาณ 10 กว่ารอบเนี่ยทำให้เห็นว่าเฮ้ย upper คู่นี้ไม่ใช่ผ้าธรรมดานะครับเป็นขนนะครับเป็นขนสีขาวนะครับแล้วก็ลองพิมพ์เล่นๆในอินเทอร์เน็ตครับ Converse ที่เป็นขนนะฮะก็เจอคู่นี้ครับ Chuck 70 Cozy Utility Sherpa High นั่นเองนะครับผมชัดเจนนะครับเป็นขนสีขาวแล้วก็เดินเส้นลวดลายสีดำนะครับชัดเจนครับ Converse Chuck 70 Cozy Utility Sherpa High นะครับ จบครับผมและคนสุดท้ายนะครับคนที่ 7 นะครับ Jake ครับ JAKE ครับต้องขอโทษ ทุกคนจริงๆนะแฟนคลับทุกคนจริงๆนะผมหารุ่นที่น้องเขาใส่ไม่เจอจริงๆนะครับขออภัยไว้ก่อนนะครับผมที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับแต่อยากจะให้คลิปนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็เลยต้องทำให้จบนะครับนั่นแหละฮะเจคนะครับใส่เสื้อเชิ้ตสีดำนะฮะแล้วก็เป็นกางเกง sweatpants สีดำเช่นกันครับเป็น all black เลยแล้วก็รองเท้าของเจคนะครับที่ใส่เนี่ยชัดๆเลยก็เป็น Nike นะครับเพราะเราเห็น swoosh ที่เดินเป็นเส้นแบบกว้างๆนะครับเดินเป็นเส้นที่ขอบสีขาวเนาะคือในข้อมูลในหัวเนี่ยก็รู้เลยว่ามันต้องเป็นแบบ Nike React แน่ๆเลยแต่พอไป search ดู detail ดูมุมทุกมุมเนี่ยหารุ่นนี้ไม่เจอจริงๆนะครับ Nike React ที่ผมหาได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ยังไม่ใช่ถูกต้องที่สุดนะครับไม่ใช่ถูกต้องนะก็คือตัว Miler 2 นะครับ Nike React Miler 2 นะครับแต่ยังไม่ถูกนะถ้าใครรู้ว่าน้องเขาใส่รุ่นไหนแบบจริงๆนะครับยังไง ใครเจอก็คอมเมนต์มาเลยครับผมจะให้ทุกคนเป็นตาทิพย์ของผมนะฮะอ่ะไปสืบต่อกันนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมอ่ะและนี่ก็คือส่องรองเท้า ENHYPEN Blessed-Cursed Dance Practice Sneaker Outfit นะครับกดไลค์ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้และอยากให้ผมทำอีกวงอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมใครชอบคู่ไหนหรือใครเป็นเมนใครใน ENHYPEN ก็รายงานตัวข้างล่างได้เช่นกันนะครับผมสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนมาให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ Peace out.